สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วตาจะพาท่านไปเที่ยวงานประเพณีบุญกระธูปประจำปี 2567 ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาของพี่น้องชาวอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเราค่ะ ในปีนี้จัดระหว่างวันที่ 13-16 ตุลาคมนี้ เดี๋ยวเราไปแวะชมบรรยากาศของงานกันนะคะ
5 4 3 2 1ลุกขึ้นเลยครับ สาธุชนช่วงครับพิธีเปิดงานประเพณีบุญกระทู้บอกพรรษาประจำปี 2567 ครับอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะเป็นการส่งสัญญาณในพิธีเปิดนะคะประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาประจำปีการศึกษาประจำปี 2567 ของอำเภอหนองบัวแดงอย่างเป็นทางการค่ะ
สวยงามเป็นการงามปรบมือดังๆให้เกียรติกับครูด้วยนะครับได้รับความเคารพจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมแสงนะครับ
และนี่คือเสียงสัญญาณของพลุนะคะที่ถือว่าเป็นพลุที่บ่งบอกถึง
ครับและหลังจากนี้ครับพี่น้องครับนางรำทั้ง 1,500 คนจะได้ร่วมรำเพื่อเซิ้งถวายอีกครั้งหนึ่งกับต้นกระทู้ทั้ง 9 ต้นนะครับ
ใช่ค่ะพร้อมกับท่านแขก
เราต้องเดินชม 9 ต้นครับเราจะวน 9 ต้นแขกผู้เกียรติบนเวทีนะครับเพื่อจะร่วมกับนางรำ
บรรยากาศของงานเรานะคะผู้คนมากมายมากเลยค่ะ
นางรำทั้ง 1,500 คนนะฮะ
เหมือนงานประจำจังหวัดของชัยภูมิ
นางรำของเรามีทั้งหมด8แถวนะคะ
กันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะต้นกระทู้ทุกต้นนะคะ จะแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณี
สวยงามครับ
และพระราชกรณียกิจ
วันนี้แขกที่อยู่บนเวทีครับ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
คุณครูแม่ไก่นะครับทั้ง
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานี่เองค่ะ
10ท่านรวมถึงท่าน แขกผู้มีเกียรติท่านอื่นด้วยนะครับที่จะได้ เยี่ยมชมนะครับต้นกระทู้ทั้ง9ต้นซึ่งเป็นความ ร่วมมือ
บอกแล้วว่าวันนี้มาทั้งจังหวัดมาทั้งจังหวัดเลยทุกภาคส่วนแสดงว่าบุญกระทู้อำเภอหนองบัวแดงครับดังไปทั่วโลกแล้ว
ใช่ครับก็บุญกระทู้นะครับก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่เราภาคภูมิใจมากๆนะครับของอำเภอหนองบัวแดงนะครับไม่ใช่แค่อำเภอหนองบัวแดงนะครับทุกท่านครับแล้วก็ระดับนานาชาตินะครับก็เราก็จะได้มีการนำเสนอ
กับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติที่มาจากหลายจังหวัดมากเลยมีแขก
ท่านนี้นะคะท่านประธานในพิธีพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติ
ท่านประธานบอกว่าจะไปให้ครบทั้ง9ต้น แล้วก็จะวนมาทางฝั่งรั้วโรงเรียนหนองแดงวิทยาบริเวณซุ้ม วัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิแล้วก็เยี่ยมชมสินค้าโอท็อปนะครับทั้งหมดเลย
ว่าทุกท่านจะประสบผลสำเร็จตามพรที่ขอนะคะ ไทยเลยนะคะลานแดงไทย
ลานแตงไทยแต่ ขอโทษครับให้อยู่ทวแล้วนะ
อีสาน
อ๋อเหรอ
ซ้อมนะคะการแสดงจากลูกๆนักเรียนอำนวยให้กับ
ใช่ แล้วเราจะเดินลงไปถ่ายภาพครับเดินลงไปถือไมค์ไปเลยครับ
ให้กับพิธีกรด้วย
ไม่อยากพูดเลย อ้าวพิธีกรเสร็จเลยจอมปี้โชว์ยังมาเราจะพูดจนกว่าโซฟาจะหายไปนะเนี่ยฮะเจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์อยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องอีกสักครู่หนึ่งนะครับคุณโชว์ครับก็ เรียกว่าตอนนี้บรรยากาศคึกคักนะครับจากสดจากถนนสายวัฒนธรรมนะครับอำเภอหนองบัวแดงของเรานะฮะตอนนี้
ช่วงนี้ท่านประธานถึงต้นไหนแล้วหนอ นะครับท่านประธานก็จะวนมานะครับบอกว่าวนเก้า
นะคะเผื่อว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้จำเราได้นะคะว่าเราขอพรอะไรนะคะ
ใช่ ผมเชื่อเลยอันดับหนึ่งขออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
พิธีกรหญิงคนนี้ก็ต้องขอด้วยค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง8ตำบลของเรานะคะ
ใช่
ที่ท่านได้มอบเงิน
แล้วก็
เทศบาลด้วยใช่ไหมคะ
เทศบาลด้วยเทศบาลด้วยนะครับ
เทศบาลด้วยนะคะที่ท่านได้มอบเงินสนับสนุนนะคะในการจัดงานบุญกระทู้ออกพรรษาอำเภอ พอดี
แล้วก็ขอบคุณไปยังทางจังหวัดด้วยนะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะครับท่านนายกเหล่ากาชาดรวมไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะครับที่มาร่วมงานและก็ส่วนราชการมาเกือบทั้งจังหวัด
รักมอบให้ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอหนองบัวแดงนะครับหรือว่าข้างบนจะเป็นมอหินขาวนะครับอุทยานแห่งชาติมอหินขาวของเรานะครับรวมถึงด้านบนยอดสุดนะครับก็จะเป็น
อย่าลืมแวะไปชมสุดยอดประเพณีบุญกระทู้
ก็จะมีกิจกรรม ตลอดเลยนะครับ
หนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดชัยภูมิกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวด To Be Number One นะครับ แล้วก็วันที่
สอง
ฟุตซอลรอบชิงชนะเลิศด้วยใช่ไหมวันที่ 15หรือเปล่า
มี
ใช่ครับ
15จะได้นี่ครับลำวงย้อนยุคถ้าลำวงย้อนยุค ระดับ 40 อัพขึ้นไปก็จะมา
ค่ะ ไม่รู้ว่าแชมป์เก่าจะยังคงรักษาแชมป์ได้หรือเปล่าบ้านอะไรนะคะที่คุณยกพูดเมื่อเช้านี้
ใช่ บ้านท่านเหนือหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะแชมป์เก่านะ
ใช่ค่ะบ้านพิธีกรเองค่ะ
ครับ แล้ววันที่ 16 วันที่ 16 ครับพุทธศาสนิกชนครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือผู้ที่ใจบุญตื่นแต่เช้าได้ร่วมทำบุญตักบาตรเทโว
ขอบคุณท่านที่ติดตามรับ
ค่ะ
หน้าที่ว่าการอำเภอหนองบัวแดงครับ
ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากติดตามช่องของBantitaได้นะคะ สวัสดีค่ะ